เหมือนกับว่าเขารวบรวมเสน่ห์ของเมืองไทยแล้วกันแล้วก็มา represent อยู่ในรูปแบบของ LEGO ซึ่งแบบมันว้าวมากแล้วผมได้ยินมาว่าแต่ละที่ก็คือจะมี signature ของแต่ละที่ที่แตกต่างกันด้วยอย่างที่ผมเคยไปมาก่อนหน้านี้ก็จะมีแบบเป็นรถตุ๊กๆอะไรอย่างนี้เป็นเป็นวัดพระแก้วอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าดีมากที่แบบเขาสามารถ represent ออกมาความเป็นไทยออกมาในรูปแบบ LEGO ได้เจ๋งขนาดนี้
อันนี้เน้นสตรีทฟู้ดนะคะคุณออมเห็นแล้วเป็นยังไงบ้าง
ใช่ใช่ใช่
น่ารักมากเลยอ่ะเอ้ย <laughs> ถ้าเข็นได้เข็นกลับบ้านไปแล้วนะคะ แต่ได้ข่าวเขาเขาต่อนานมากกว่าจะต่อออกมาเพราะว่ามันแบบใหญ่มากแล้วเหมือนมาก
ไม่ตอนใช้
รู้สึกว่าว้าวเป็นอีกจุดที่แบบว่าต้องไปเช็คอิน
อ่า ต้องไปดูกันนะ
ที่จริงสามารถไปตามเช็คอินตามช็อป LEGO เลยแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันเนาะอันนี้ก็รู้สึกว่าเป็นว้าวเพราะว่าน่ารักมากส่วนตัวเป็นคนที่ชอบกินด้วย
อืม
ชอบกินผลไม้ก็ว้าวเลย
ว้าวเหมือนกันไหมว้าวเหมือนกันไหมออม
เช่นกันมันเจ๋งเนาะพี่หลิงเนาะ
เจ๋งมากค่ะ
เออ
กินชอบกินรถเข็น
ชอบกิน ชอบกิน LEGO
แล้วออมเห็นแล้วเป็นยังไง
ชอบกินเลย
ออมเห็นแล้วหิวเลยไหมคะ
ชอบกินเลยอ่ะกิน
โก
LEGO
ชอบกิน LEGO มีแตงโมด้วยแตงโมเหมือนมากเลยอ่ะ
ตอนเด็กๆออมเคยกินเลโก้
ขอเลยสิ ขอขอขอ LEGO เลย ขอเข็นกลับบ้านได้ไหม เดี๋ยวให้
ได้ไหมคะถ้ามีล้อก็คือกลับบ้านได้เลย
เออ เดี๋ยวลองขอดู จะบอกว่าความพิเศษของเขาเนี่ยเขาต่อกันทั้งหมด 292 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ใช้ brick LEGO กว่าแสนชิ้นด้วยกัน ฉะนั้นเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งอย่าลืมไปชมกันด้านบนนะคะ เห็นไหมคะว่า LEGO สามารถทำให้เราเนี่ยสร้างความสุขแล้วก็เรื่องราวใหม่ๆไปด้วยกันนะคะ ฉะนั้นในช่วงท้ายนี้อยากจะให้แต่ละคนค่ะ ฝากข้อความถึงแฟนๆ LEGO กันนะคะอ่ะเริ่มที่กลัฟก่อนค่ะ
เอ่อก็อยากเชิญชวนละกันอยากเชิญชวนทุกคนมาต่อ LEGO แล้วกันหลายๆคนอาจจะมองว่า LEGO อาจจะเป็นแค่ของเล่นใช่ไหมครับแต่ว่าในความรู้สึกผมผมรู้สึกว่า LEGO มันเป็นสิ่งที่สานสัมพันธ์คนในครอบครัวได้ละกัน
อืม
เวลาคุณพ่อคุณแม่ที่อาจจะไม่ได้ค่อยได้มีเวลาให้ลูกเงี้ยแค่สละเวลาสักสองสามชั่วโมงอะมาต่อ LEGO กับคุณลูกเนี้ยก็เป็นการสานสัมพันธ์แล้วก็ทำให้แบบชีวิตครอบครัวดีดีมากยิ่งขึ้นเลยครับ
ใช้เวลาใช้เวลาที่มีคุณค่าด้วยกันนะคะ
ต้องครับ
คุณหลิงล่ะคะ
นี่น่ารักมากเลยอ่ะจริงแต่จริงๆนะมันเป็นมันเป็นอะไรที่เราสามารถทำด้วยกันได้เป็นเป็นสิ่งที่สามารถสร้างความทรงจำให้กับครอบครัว
ท้าย อืม
ลูกๆก็คงดีใจก็
อืม
ก็นั่นแหละค่ะประมาณนี้
เอ้ยนี่วันนี้เรามีครอบครัวน้องๆหนูๆ
ใช
มากันเต็มเลย
่
นี่เราคอยจะขึ้นไปต่อ LEGO เหมือนกัน
น่ารักมากเลย
เนาะอืมอ่ะแล้วออมล่ะคะอยากฝากอะไรถึงแฟนๆ LEGO
ค่ะก็อยากบอกว่า LEGO มันไม่ใช่แค่ของเล่นของเด็กอะไรประมาณนั้นนะคือทุกเพศทุกวัยสามารถเล่นได้แล้วก็ที่สำคัญแบบมันเหมือนมันทำให้เราได้ spend time อยู่กับคนในครอบครัวอยู่กับตัวเองอยู่กับเพื่อนอยู่กับคนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลองดูนะคะลองไปเลือกดูได้แบบเยอะมากเลย
อืม แล้วก็มีความสุขที่จะได้ต่อให้กับคนที่เรารักด้วย
อืม ค่ะต่อแล้วมีความสุขมาก
อืม ทั้งหมดนี้นะคะก็ทำให้เห็นแล้วว่าวัยไหนก็สามารถสนุกแล้วก็ต่อ LEGO ได้นะคะ เพราะว่าสร้างการเรียนรู้ความสุขและความสนุกอยู่เสมอนะคะ ฉะนั้นวันนี้ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งความพิเศษของ LEGO ที่เรากำลังฉลองให้กับ LEGO Certified Store สาขาใหม่ที่ One Bangkok แห่งนี้นะคะหนุ่มกลัฟของเรามีของขวัญพิเศษนะคะ ที่ตั้งใจจะมอบให้กับ LEGO รวมถึงแฟนๆทุกคนที่อยู่ณที่นี้ด้วยกลัฟเตรียมอะไรไว้คะ
บอกได้เลยแหละครับ
เออบอกได้เลยเออหรือว่าดูซิในสคริปต์เขาให้บอกไหมเนี่ยอ๋อบอกได้นิดหน่อย นิดหน่อย นิดหน่อย
โอเคผมว่าหลาย ๆ คนหลาย ๆ คนพี่แฟนคลับน่าจะรู้แล้วแหละว่าผมเตรียมอะไรมา ก็เดี๋ยวขออนุญาต
ไปเตรียมตัว
รู้หน่อยรู้หน่อย
รู้ไหม ไม่รู้
รู้หน่อย รู้หน่อย
ไหนใครไหนใครไม่รู้ขอเสียงหน่อย โอ้ไม่รู้นะก๊อฟก็ไม่รู้
ไม่ไม่รู้ก็ช่วยกันร้องดัง ๆ แล้วกัน โอเคครับ
อ่ะถ้างั้นให้ก๊อฟไปเตรียมตัว
ได้ครับผมเอามาเจอกันครับ
นะคะอ่ะขอบคุณน้องกลัฟมาก ๆ เลยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวให้ไปเตรียมตัวก่อนเลยนะคะ แต่ระหว่างที่กลัฟของเราเนี่ยไปเตรียมตัวค่ะ จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางหลิงออมเองก็มีของขวัญนะคะ ชิ้นพิเศษมาเซอร์ไพรส์แฟนๆของ LEGO ของเรากันด้วยนะคะ บอกได้ไหมเอ่ยเป็นอะไรคะอืม
เป็น LEGO ที่น่ารักมาก
อ่า
ที่อยากมอบให้กับแฟน
เห็นบอกว่าเป็น mini landmark หรอ
ๆค่ะใช่ค่ะ
เป็น mini landmark ที่ทั้งคู่เนี่ยตั้งใจสร้างสรรค์ขึ้นมาสำหรับงานนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ
ค่ะ
กระซิบได้ไหมว่า mini landmark นี้มันเป็นรูปทรงอะไรยังไงต่อยังไงอ๋อยมีใบ
หัวใจ
เป็นรูปหัวใจ
หัวใจค่ะ
ทำไมทำไมถึงเป็นรูปหัวใจ
มันมันก็เหมือนความรัก
อืมอืมอืม
แล้วก็มีมีตัวเลขด้วยเป็น number one
อืม อื
เป็น number one หัวใจ
ม เป็นที่หนึ่งในหัวใจ
ค่ะเพราะพวกเขาคือเจ้าความรัก
อ่าโอเค
JKR JKR คือเจ้าความรักค่ะ
เจ้าความรัก
ค่ะ
นะคะ เป็นหัวใจเจ้าความรัก ไหนช่วยต่อหัวใจให้ดูกันหน่อยได้ไหมสองคน เป็นหัวใจแบบนี้เนาะอ่าเป็นหัวใจแบบนี้ แต่ว่าเป็นแบบ LEGO แล้วมีอะไรพิเศษไหมคะ ในหัวใจดวงนี้ <laughs> ไม่มีเลขหนึ่งอยู่ด้วย เก่งมากทำคล้ายเลยนะ เรามาดูของจริงกันเลยมะเพราะเห็นบอกว่ายังต่อไม่เสร็จ วันนี้จะมาต่อให้เราได้ชมกัน
ใช่อยาก
อ่ะ ขึ้นมาเลยค่ะ
เขาเรียกว่า
อยากเห็น
ต่อชิ้นสุดท้าย LEGO ชิ้นสุดท้าย
อ่ะมาเลยค่ะ มาร่วมกันต่อเลย
เพราะเธอนั้นคือ LEGO ที่หายไป
มาต่อให้ดูกันเลยนะคะ จะเป็นหัวใจ ตอนนี้ที่เห็นอยู่คือมีเลขหนึ่งอยู่ตรงกลาง ซึ่งจริงไม่ได้เป็นเพียงแค่สัญลักษณ์ One Bangkok นะคะ แต่ว่าหมายถึงหัวใจเดียวกันของคนที่รัก LEGO ทุกคนที่เรามารวมตัวกันอยู่นะต่อเร็วมากเลยค่ะ วันนี้เราไม่ได้เป็นการแข่งนะคะ <laughs> แสดงว่า skill ดีทักษะดีต่ออยู่บ่อย
เซียนมากพี่หลิง
เห็นไหมใช่ป่ะ
คือเซียนมากจริงๆไม่ว่าจะแงะสมมติตอบผิดใช่ไหม
อืม
จะแงะจะอะไรหนูเซียนมาก
คือแงะได้ทันทีอย่างรวดเร็วเหรอ
แงะเลย
โอเคเดี๋ยวต่อไปนี้กิจกรรมของเราจะนัดเจอกันต่อ LEGO นะอ้าวเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วถือทั้งสองคนถือให้เราดูสวยๆหน่อยค่ะและนี่ก็คือหัวใจเป็นสัญลักษณ์ของทั้ง One Bangkok และหัวใจเดียวกันของคนที่รัก LEGO ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะคะต่อเก่งมากต่อเก่งมากและ create มากนะคะใครจะไปรู้ว่าเราก็สามารถต่อ LEGO ให้มาเป็นหัวใจและก็มีหมายเลขหนึ่งได้ด้วยนะคะขอบคุณทั้งสองท่านนะคะที่มาร่วมสร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้นะคะมอบให้กับ One Bangkok แห่งนี้กับ LEGO Certified Store ค่ะขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดัง
พี่คนเดียวหลิงจะชอบมาก
อืม
ใช่หลิงจะเหมือนแบบจมอยู่กับสิ่งนั้นแล้วก็เวลามันก็ผ่านไปเร็วมากมันก็คงเป็นเสน่ห์ของ LEGO ที่
อืม
เวลาเราเอาของที่เราชอบแล้วอยากต่อมาต่อแล้วก็ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง
อืม
มันก็เป็นเหมือน self-care อย่างหนึ่ง
อืมอืมใช่ไหม
โอเคไหมคะ
ถูกต้องนะ
นะโอเคค่ะ
ทุกคนเห็นด้วย
เห็นด้วย
ก็จริงนะเพราะว่า LEGO เขาก็พูดว่าการที่เราได้ต่อ
ใช่
LEGO มันเป็น moment ที่เราได้อยู่กับตัวเองได้พักผ่อนนะ
ใช่รู้สึกได้พักผ่อนแล้วก็ต่อเสร็จก็มีความสุข
อื
ใช่ค่ะ
มจริงออมล่ะคะ
ของออมคือออมเป็นคนไม่ชอบออกจากบ้าน
อ๋อ
แล้วคือเหมือนกับพอทำงานเสร็จเหนื่อยๆอะ moment ที่ดีๆแล้วก็จำได้คือแบบเราอยากรีบกลับบ้านไปเพื่อต่อ LEGO อะเพราะว่ามันยังต่อไม่เสร็จอะไรอย่างเงี้ยทุกครั้งที่มีเวลาว่างก็จะนั่งต่อจนแบบจนหลับแล้วก็ตื่นมาต่อต่ออะไรประมาณนั้นนะคะ
แสดงว่าชอบต่อจริงๆเลยนะเนี่ยต่อจนหลับไปเลยเหรอ
อืม ไม่ต่อแล้วขึ้นนอนไงคะ
ถึงเวลานอนอ๋อแล้วก็แต่รีบตื่นขึ้นมาแล้วไปต่อใหม่ทันทีชอบจริง
ใช่ เหมือนคนติดเกมเนาะติดต่อ LEGO
LEGO นะคะอ่ะแล้วถ้าหากว่าเราพูดว่าเวลาเราเล่น LEGO ต่อ LEGO เนี่ยเราเรียนรู้อย่างใดอย่างหนึ่งหรือว่าสิ่งหนึ่งเราจะเรียกว่าเรียนรู้อะไรดีอ่ะคุณกลัฟได้
คือจริงๆอ่ะคราวที่แล้วหนูเอาไก่ LEGO ไก่ไปฝากพี่หลิงแล้วทีนี้เหมือนพอต่อไปต่อมาเนี่ยรู้สึกว่ามันน่ารักจังเลยอยากเก็บไว้เอง
LEGO
<laughs> ก็เลยไลน์ไปบอกพี่หลิงบอกว่าเธอเธอเราขอเก็บไว้ได้ไหมมันน่ารักมากเลยอ่ะ
แล้วได้ คือหมายความว่าส่งให้ดูเรียบร้อยว่าเนี่ยตั้งใจต่อให้นะพี่หลิงแต่ว่าสุดท้าย
ก็คือเขาเลือกแล้วเขารู้ว่าหลิงชอบกินไก่เอ้ยชอบไก่ค่ะแล้วทีนี้เขาก็เลือก
อ๋อ
LEGO ไก่ให้หลิงตอนแรกมาเป็นกล่อง
อืม
แล้วแล้วน้องก็ดีใจมากแบบว่าเฮ้ยต่อเป็นไหมต่อเป็นไหมถ้าต่อไม่เป็นน้องจะไปต่อให้เดี๋ยวเดี๋ยวให้เจนะ
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
เสร็จปุ๊บกลับไปก็บอกน้องออมเริ่มต่อแล้ววันแรกวันสองวันแรกก็เริ่มต่อแล้วพอผ่านไปอาทิตย์ใกล้จะเสร็จแล้วใกล้จะเสร็จแล้วอาทิตย์ที่สองก็แบบว่า
เฮ้ย
เปลี่ยนใจแล้วมันน่ารักเกินขอเก็บไว้ได้ไหม ก็เลยตอนนี้ไก่อยู่บ้านน้องออมค่ะ
ไก่อยู่บ้านออม
ก็คือสรุปก็ไม่ให้เก็บเอาไว้
เพราะน่ารักเกินไป
ไม่แต่เจ้าของก็เป็นพี่หลิงไงแต่แค่เก็บไว้ที่ออม
ค่ะ
อ๋อ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้มาดูว่าเผื่อมี LEGO เซตอื่นเดี๋ยวต่อใหม่ แต่ครั้งนี้ต้องทำสนธิสัญญาว่าส่งมอบจริงนะ
ใช่ ส่งมอบตอนนี้สัญญาส่งมอบเนาะ
ส่งมอบกันนะ อ่า โอเค
ใช่
ก็เห็นไหมคะว่าการต่อ LEGO เนี่ยเป็นการสร้างรอยยิ้ม แล้วก็สร้างเรื่องราวที่น่าประทับใจเป็น story นะคะ ให้เราได้มีความสุขกันได้นะคะ ทีนี้ถ้าหากว่าจะถามว่าช่วงเวลาที่เป็นความทรงจำที่ดีที่สุดนะคะ กับ LEGO ของทั้ง 3 คนเนี่ยเป็นช่วงเวลาไหนอะจำได้ไหม moment นั้นคุณกราฟ
เอาเป็นช่วงที่ได้ต่อเซตนินจาโกแล้วกัน เพราะเรารู้สึกว่าเราได้ remind ถึงตอนเด็กๆ โดยเพราะตอนเด็กเราเป็นคนชอบหุ่นยนต์ชอบตุ๊กตาอะไรพวกเนี้ยครับผมพอโตขึ้นมาเราได้กลับมาต่ออีกครั้งหนึ่งมันรู้สึก
เลยลูกบอลนี่เห็นลูกบอลด้วยเห็นไหมล่ะ
เขาขอแคทวิง
ก็
ขอแคทวิงด้วย
อะไรนะ
แคทวิง
ค่ะก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆแล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะคะลองไปดู LEGO